สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะป้าโอ้ทมานั่งเม้ามอยกันอยู่หน้าบ้านนะคะ อากาศวันนี้นี่ เย็นๆนะคะ เย็นๆที่ทนได้สดชื่นไม่หนาว บ้านป้าโอ้ทยังอยู่ในฤดูใบไม้ เอ้ยไม่ใช่ใบไม้ผลิ โบ๊ทฟังในทีวีอ่ะเขาบอกว่า ฤดูหนาวยังไม่หมดเลยนะ เพราะฉะนั้น ยังไม่ถึงฤดูใบไม้ผลิดีนะคะ แต่อากาศอ่ะไม่หนาวมากแล้วนะคะ โบ๊ทมาคุยวันนี้เนี่ยโบ๊ทคุยทั้งสองช่องเลยนะคะ คุณที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ และเพิ่งฟังกับ สมาชิกเก่าๆ <laughs> โบ๊ทเรียกเป็นสมาชิกเลย ทุกคนที่ดูโบ๊ทอยู่เก่าๆแล้วนะคะ นานๆคุณมาทีนึงหรือมาบ่อยก็ตามนะ โบ๊ทมีอีกช่องหนึ่งเอาไว้สำหรับเมาส์มอยหอยสังนะคะ มีสายฝอแล้วก็ไม่ฝอด้วยในช่องนั้นนะคะ คือช่อง Oathka Examine นะคะ ส่วนช่องนี้ก็จะเป็นการพูดคุยน้อยหน่อยนะ แต่วันนี้เนี่ยโบ๊ทพูดถึงเรื่องตัวเองไง ก็เลยเอามาใส่ในช่อง Oathka ด้วยนะคะ ส่วนคุณที่ดูจากช่อง Oathka Examine นะคะ ถ้าคุณอยากจะดูชีวิตประจำวันส่วนตัวไลฟ์สไตล์ไปเที่ยวไปกินนะคะ แล้วก็อื่นๆที่ไม่ได้เกี่ยวกับสายฝอมากนัก ไปดูที่ช่อง Oathka ได้นะคะ วันนี้เนี่ยจะมาคุยถึง โบ๊ทมีสามีคนนี้เป็นยังไง <laughs> สามีคนนี้ของโบ๊ทนี่คือสามีคนเดียว ชีวิตนี้โบ๊ทไม่เคยมีสามีมาก่อนมิสเตอร์นะคะ มิสเตอร์เป็นสามีคนแรกและคนเดียว ถามว่าเคยมีแฟนที่ <laughs> อยู่ด้วยกันที่ไม่ได้เป็นทางกฎหมายที่ คนทั่วๆไปเขาก็เรียกได้ว่าสามีไม่มีค่ะ ไม่เคยมีนะคะ คนนี้แหละเป็นทั้งสามีที่พฤตินัยและนิตินัย <laughs> สามีที่เป็นเฉพาะพฤตินัยไม่เคยมีนะคะ ไม่เคยมี อธิบายให้สำหรับใครที่ อาจจะคิดแล้วก็สงสัยแล้วก็ถามบอกให้ไปเลยนะคะ แต่ถ้าคุณอยากจะรู้อะไรมากกว่านี้อีกก็ถามมา ถ้าป้าโอ้ทพอใจจะตอบจะตอบให้ แต่ถ้าป้าโอ้ทไม่อยากตอบก็ไม่ได้คำตอบนะจ๊ะ หลายๆคนที่เขามีสามีเป็นต่างชาตินะคะ เป็นฝรั่งเนี่ย เขาก็จะทำพูดให้ฟังว่าข้อดีข้อเสียเป็นยังไง โบ๊ทก็เลยมานึกถามโบ๊ทว่าเออแล้วโบ๊ทอะมีไหมวะ โบ๊ทอะ ไม่รู้ข้อดีข้อเสียเป็นยังไง เพราะว่าโบ๊ทไม่เคยมีสามีมาก่อนไง มิสเตอร์เป็นสามีคนเดียวคนแรกแล้วก็ ยังคงอยู่กันไปเรื่อยๆนะโบ๊ทเคยถามมิสเตอร์ว่า you จะเป็น ผู้ชายให้โบ๊ทคนเดียวตลอดไปไหม เขาบอกเขา โอเคนะ <laughs> ก็ดูกันต่อไปนะคะ โบก็มีเขียนเอาไว้ว่า ข้อดีและข้อเสียนะคะ จริงๆแล้วอ่ะ โบไม่อยากเรียกว่าเป็นข้อเสียหรอกนะ แต่โบนึกไม่ออกว่าจะเรียกเป็นคำอื่นได้ยังไง เอาเป็นว่าเป็นสิ่งที่ เกิดความไม่ สะดวกและกันเหมือนตอนที่อยู่บ้านเราอะนะ เราจะเรียกข้อดีข้อเสียแบบทั่วๆไปก็ได้นะ สำหรับป้าโอ๊ทพูดถึงสามีคนนี้คือมิสเตอร์เนี่ยนะ ข้อแรกก็คือทำให้โอ๊ตเนี่ยได้พูดภาษาต่างประเทศมากขึ้นบ่อยขึ้น ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษภาษาเดียวนะคะ ที่โอ๊ตอะชอบชอบนะ แต่ถ้าเป็นคนอื่นที่เขามีสามีเป็นชาติอื่นอะ โบก็คิดว่ามันเป็น สิ่งดีไง เพราะทำให้อะตัวของ คุณเมียเนี่ย <laughs> ต้องพูดภาษาของสามีไง มันก็เท่ากับว่าเราได้เพิ่มทักษะด้านภาษาขึ้นมา โดยที่เราอาจจะไม่เคยคิดที่จะฝึกภาษานั้นๆเลยก็ได้ แต่พอมีเขาขึ้นมาเนี่ย ก็ทำให้เราต้องเรียนต้องฝึก เพราะว่าก็ต้องสื่อสารกับเขาและหลายๆคนต้องย้ายไปอยู่ที่ประเทศเขา ก็ทำให้จะต้องฝึกเรียน เพราะมีข้อจำกัดว่าจะต้องพูดภาษานี้ได้ ถ้าพูดไม่ได้คุณจะมีปัญหาในเรื่องการทำ citizen ประชาชนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ข้อต่อไปก็คือได้เที่ยวต่างประเทศ ได้เที่ยวต่างประเทศ เพราะว่าโป๊นะ อยากเที่ยวชอบเที่ยว แต่ถ้าโดยตัวป้าโอ๊ตเองเนี่ย โป๊ทำงานมีรายได้ที่ไม่เยอะ โป๊ไม่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศหรอก ขนาดเที่ยวในประเทศยังไม่ค่อยได้เที่ยวเลยเมื่อก่อนเนี้ย รายได้ก็ไม่เยอะ เวลาเที่ยวก็ไม่ได้ มัวแต่ทำงานทำงานอย่างเดียว พอมีมิสเตอร์เนี่ยทำให้ได้เที่ยวต่างประเทศ ที่เคยไปก็มีแค่อเมริกากับไปเบอร์บิน่ามาครั้งหนึ่ง เบอร์บิน่าก็เป็นต่างประเทศแล้ว เพราะมันต้องบินออกไปนอกประเทศ แล้วมันต้องใช้พาสปอร์ตอเมริกัน ก็เท่ากับว่าเป็นต่างประเทศนะ ส่วนประเทศอื่นๆโบยังไม่มีโอกาสได้ไป คนอื่นๆเขามีสามีแล้วเขาก็ได้เดินทางต่างประเทศเยอะแยะมากมาย อันนั้นน่ะก็ดีนะ เป็นโอกาสที่ดีของแต่ละคนนั้น เราพูดถึงว่า เราไม่ใช่คนที่ร่ำรวยอยู่แล้วไง ในโดยส่วนตัวเราอะ เราคงไม่มีโอกาสได้ไป พอเรามีสามีก็ทำให้มีโอกาสได้ไปเที่ยวต่างประเทศมากขึ้น ได้มาอยู่กับเขาที่ประเทศของเขา อันนี้ก็เป็นต่างประเทศ ถ้านับจากประเทศไทยอย่างเงี้ยนะ ข้อต่อไปก็คือทำให้ได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆ ก็หลายๆอย่างจริงๆอ่ะ เอาว่า เวลาเราย้ายมาอยู่กับเขาอ่ะ เราก็ต้องเรียนรู้การใช้ชีวิตของผู้คนในประเทศนี้ เราได้เห็นสิ่ง ใหม่ๆที่ไม่เห็นในประเทศไทยอย่างเงี้ย แล้วก็ทำให้ต้องเรียนรู้ต้องศึกษาการมีชีวิตอยู่ที่นี่ โปต้องกวาดใบไม้ โปต้องตากหิมะ โปต้องใส่เสื้อกันหนาวหนาๆ อื่นๆเยอะแยะเลยอย่างเงี้ย ก็คือเป็นประสบการณ์ใหม่ๆ คนที่ประสบใน ชีวิตของคุณก็เป็นแบบของคุณแบบนั้นนะนะ เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆเนี่ย ก็รวมไปถึงการ ไปท่องเที่ยวในประเทศ ได้ไปรู้ไปดูไปเห็นอะไรเยอะแยะหลายอย่างไปด้วยนะ ได้ไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้ที่อยากไปในประเทศอเมริกาเนี่ยเขาก็พาไปโอ้เยอะแยะมากมาย คุณก็ไปดูเอาแล้วกันว่าโบได้ไปไหนไปเห็นอะไรมาบ้างนั่นแหละนะ แล้วก็สำหรับป้าโอ้ทนะ <laughs> ไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน อยู่ไทยนี่นะโบต้องกังวล เอ๊ะจะมีเงินพอค่าเช่าอพาร์ตเมนต์ไหมนะ จะมีเงินพอเติมน้ำมันไหมนะ จะมีเงินซื้อข้าวกินถึงกี่วันนะ อย่างเงี้ยนะ คือชักหน้าไม่ถึงหลังไง เพราะเป็นมนุษย์เงินเดือนธรรมดาอย่างเงี้ย พอมีมิสเตอร์อย่างเงี้ย ไม่ต้องกังวลเลย ปุ้ยไม่รู้หรอกว่ามิสเตอร์มีเงินเท่าไหร่ แต่ปุ้ยไม่ต้องกังวลว่าปุ้ยจะต้องจ่ายค่าเช่าบ้าน จ่ายค่าไฟ ค่าน้ำ ค่าอะไรไม่ต้อง เพราะมิสเตอร์เขาไม่ได้ให้โบ๊ทรับผิดชอบเรื่องการเงินอะไรเลยไง เขาเป็นคนดูแลหมด รวมถึงชีวิตโบ๊ทด้วยอย่างเงี้ยนะ <laughs> อีกอันหนึ่งก็คือ มีโอกาสได้ทำสิ่งที่ทำด้วยตัวเองเนี่ย ไม่น่าที่จะทำได้ ยกตัวอย่างเช่นโบ๊ทอะอยากเรียนต่างประเทศ ตอนที่โบ๊ทยังอยู่ที่เมืองไทยเงี้ย ตอนรุ่นๆโบ๊ทอะโบ๊ทก็ได้ยินหลายๆคนในวัยเดียวกัน เอ้ย ซัมเมอร์นะ คุณพ่อคุณแม่ส่งไปเรียนเมืองนอกนะ นั่นนี่ โห โบ๊ทก็เอ้ยอยากไปจังเลย แต่พ่อแม่เราอะคงไม่มีหรอก เพราะพ่อแม่เราไม่ได้รวย พอมาอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ย ป้าโอ้ทก็บอกมิสเตอร์ว่าเออไออยากเรียนอะมีงบเท่านี้เท่านี้โบ๊ทก็ไปหาข้อมูลมาให้เขา ซึ่งโบ๊ทก็ไม่ได้เรียนอะไรที่แพงมาก เขาก็โอเคแต่เขาก็โอเค เขาก็ให้โบ๊ทเรียน โบ๊ทก็ไปหาข้อมูลไปสมัครสมัครในสถานที่สถาบันในมหาวิทยาลัยในวิทยาลัยอะที่ไปเรียนโดยที่ไม่ใช้ค่าใช้จ่ายสูงนัก แล้วก็ขอเรียนแค่เท่าที่อยากมีความรู้ในสิ่งนั้นโดยที่คุยกันแล้วว่าเรียนจบมาเนี่ยไม่ได้เอามาทำงานเลยนะ มิสเตอร์เขาก็โอเคไง แล้วสุดท้ายก็คือ โบไม่ต้องดูแลอะไรเขามากเลย สามีคนนี้ไม่ต้องดูแลเยอะ ก็คือดูแลเขาปกติแล้วนอกนั้น ถ้าเขาอยากได้อะไร อยากทำอะไร อยากกินอะไรนอกเหนือจากที่โบดูแลเขาในกิจวัตรประจำวันทั่วไปแล้วเนี่ย เขาดูแลตัวเองจัดการตัวเอง เขาไม่เรียกไม่หือไม่อือไม่ถามตัวโบ๊ทเองเลยอะคอยสังเกตการคอยมองคอยไปถาม คอยไปพัวพันวนๆอยู่รอบๆจนเขารำคาญนี่แหละนะ <laughs> กินข้าวเสร็จนะ ทุกวันเขาจะยกจานไปวางให้ ซึ่งป้าโอ้ทอะเคยได้ยินน้องบางคนอะบอกป้าโอ้ทว่า เฮ้ยสามีตอนที่ไม่มีหนูนะ เขาก็ทำอะไรเองได้แต่พอมีหนูนะ ขนาดกินข้าวเองอะยังยกจานเองอะไม่ได้เลย <laughs> อะไรทำนองเนี้ยนะ เออไม่เคยเอาไปเก็บให้ ก็แล้วแต่นะสามีใครสามีมันอันนี้ก็คือสามีป้าโอ้ทนะ คราวนี้มาถึงข้อที่ไม่ดีดีกว่า เราไม่เรียกข้อเสียข้อที่ไม่ดีสำหรับป้าโอ้ทแล้วเนี่ยคือเดินทางไกลจากประเทศไทยมาที่เนี่ย ใช้เวลาในการบินนานมาก เหนื่อย <laughs> แค่นี้เลย ไม่มีอะไร เหนื่อยในการเดินทางนะ โบ๊ทตอนที่ก่อนจะมาโบ๊ทก็บอกมิสเตอร์เออ I อยากกลับไปบ้าน I ทุกปีได้ไหม เขาบอกได้ไม่มีปัญหา เขาโอเค เขาไม่มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายใดๆ แต่พอมาจริงๆแล้วนะ ตัวเขาอะร่ำร้องอยากจะไปประเทศไทยจะตายโบ๊ทอะ <laughs> ไม่เอาเอาไว้ก่อน เพิ่งไปมาเหนื่อย มันเดินทางไกลอะ แล้วกระดูกกระเดี่ยวมันเริ่มแย่ลงแย่ลงอะแก่ไง เหนื่อยจ้า <laughs> ข้อที่สองนะคะ ก็คือค่าใช้จ่ายแพงทุกสิ่ง เพราะว่าเราคิดถึงเงินบ้านเรา แล้วก็มาเป็นเงินของเขา พออยู่มานานๆ ปีแรกๆนี่แบบโอ้โห อะไรๆก็แพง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  พออยู่มานานๆแล้วเนี่ยปก็ไม่ได้คิดแล้วนะ ก็ไม่ได้คิดเปรียบเทียบค่าใช้จ่ายที่เป็นเงินบาทแล้ว ก็แค่คิดค่าใช้จ่ายของบ้านเขาแหละ อะไรๆก็มีค่าใช้จ่ายนะคุณ มีเงินน่ะถึงจะอยู่ได้อะ ออกไปข้างนอกก็ต้องเติมน้ำมันรถ แล้วอยู่บ้านก็ต้องมีค่าโทรศัพท์ ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วแพงทุกอย่างเลยอะ ให้คนมาตัดต้นไม้นี่ก็แพง ให้คนมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่บ้านก็แพง แต่ของบ้านป้าโอ๊ตเนี่ยอะไรที่เราทำได้เราทำนะ อะไรที่เราทำไม่ได้อะถึงจะถึงมือช่าง สิ่งที่แพงเพราะว่าค่าแรงคนที่เนี่ย มันแพงไง มันคิดเป็นชั่วโมงไง <laughs> ไม่ได้คิดเป็นแบบทั้งวันเหมือนบ้านเราอะ มันก็เลยแพงนะ ก็คือโดยรวมๆอะค่าใช้จ่ายที่เนี่ยแพงนะคะ เอาของไปซ่อม อย่างโอ๊ตเอาไอ้ตัวเครื่องดูดฝุ่นไปซ่อมเนี่ย เสียค่าเปลี่ยนสายพาน สิบห้า เหรียญนะคะ แต่เสียค่าแรงไป สามสิบห้า เหรียญนะคะ <laughs> เนี่ยแหละนะ และข้อสุดท้ายนะคะที่ไม่ใช่ผลดีอ่ะ ไม่ใช่ผลดี ไม่ใช่ ไม่ใช่ผล เขาเรียกอะไรนะ เป็นสิ่งที่ดีน้อยหน่อยอ่ะ ดีน้อยหน่อย เมื่อกี้ตอนแรกๆมาพูดอะไรจำไม่ได้แล้ว แต่ไม่ใช่ข้อเสียนะ คืออาหารการกินไง ไม่เหมือนที่บ้านเราอ่ะ ยังไงก็รสไม่เหมือน แล้วก็หาได้ไม่ได้เยอะ แล้วก็อยู่ที่ว่าอยู่ตรงไหนของประเทศอีกอะนะ อันนี้ก็คือส่วนของป้าโอ๊ตที่ป้าโอ๊ตคิดออกมาได้หลังจากที่ไปฟังคนอื่นๆที่เขาเรียกตัวเองว่าเมียฝรั่งอะนะ ว่าเออข้อดีข้อเสียเนี่ย คือมุมของป้าโอ๊ตอะไม่มีข้อดีข้อเสียหรอก เพราะว่ามันบอกไม่ได้ด้วยการที่โอ๊ตก็ไม่เคยมีสามีคนไทยมาก่อน <laughs> แล้วโอ๊ตก็ไม่ได้มีประสบการณ์ที่ไม่ดีมาด้วยไง และอย่างหนึ่งอะโอ๊ตอะเตรียมตัวเตรียมใจแล้วว่าจะมาแล้วต้องประสบปัญหาอะไรเป็นยังไงยังไงโอ๊ตก็ต้องอยู่ให้จนได้อะนะ ยกเว้นเรื่องเงินเนี่ยแหละ เพราะว่าโอ๊ตไม่ได้ทำงานที่มีเงินเลี้ยงตัวเองได้โอ๊ตก็อยู่เพราะสามีอย่างเดียวเลยอะนะ เงินที่หาได้ก็เก็บเอาไว้เผื่อวันใดวันหนึ่งต้องกลับบ้านก็มีเงินติดตัวกลับไปบ้างเล็กๆน้อยๆอะนะ ไม่ ไม่ได้คิดว่าจะต้องได้เงินจากเขาหรอกนะ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ทุกคนเข้ามาฟัง <laughs> จนจบนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย ขอให้มีความสุขนะทุกคน สวัสดีค่ะ